กัดแล้วครับ โดดแล้วครับโดดแล้วนี่ช่อน นะครับ โอ้ยช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ นี่ครับผม ช่อนใหญ่นะครับนี่ โอ้ ก่อนค่ำเลยนะครับผมนี่ครับ กัดเหยื่อยางนะครับตัวนี้นี่ครับผมช่อนใหญ่ คันที่ใช้ก็เป็นคันวาล็อกเลยนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้าจากโอรุพัฒน์ครับผม สายก็เดวิล พี อี สี่จุดศูนย์ จากโอรุพัฒน์ครับช็อกหน้าห้าสิบปอนด์ครับผม ตีชะโดครับติดคิวครับผมนี่ครับปลาช่อนใหญ่ สวยๆเลย โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อยาง พิมพ์นะครับตัวนี้ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ